มากันที่อีกหนึ่งข่าวด้วยนะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่ถือฤกษ์ดีเมื่อวานนี้วันแม่นะฮะออกมาประกาศข่าวดีว่าเตรียมขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองอีกคนกับเขาเหมือนกันนะฮะสำหรับคุณแม่สายแซบดิวอริสราเนี่ยแหละที่ได้โพสต์คลิปฉลองวันแม่นะฮะพร้อมกับฉลองวันเกิดครบสองขวบให้กับลูกชายน้องไซลาสนะฮะพร้อมประกาศข่าวดีว่าเนี่ยเพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกชายว่าน้องไซลาสกำลังจะเป็นพี่ชายแล้วนะฮะเพราะตอนนี้แม่ดิวกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองมาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวนะฮะน้องไซลาสจะได้ไม่ต้องเหงาเล่นคนเดียวอีกต่อไปนะฮะซึ่งดิวก็ได้โพสต์คลิปการ์ตูนที่บอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวนะฮะพร้อมกับเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะฮะ
อืม อ่าก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีกับดิวเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ก็ยินดีด้วยมีลูกคนที่สองแล้วนะฮะมีน้องให้กับน้องไซลัสแล้วเช่นกันนะฮะก็ดีเนาะโอกาสวันแม่ประกาศข่าวดีไปเลยว่าแบบฉันท้องลูกคนที่สองแล้วนะ
อืม